คุณผู้ชมคะเรื่องของฝนฟ้าอากาศวันนี้อยากจะชวนคอมเมนต์มาเหมือนกันนะคะว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วแต่ว่าเข้าใจว่าฟ้าขมุกขมัวนะ
เออ ใช่
นี่เราออกอากาศอยู่เหมือนข้างนอกก็ยังมีเสียง
ครับ ครึ้มๆนะ
ใช่ไหมไม่รู้ฝนจะตกลงมาเพิ่มหรือเปล่านะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะคะบอกว่าจะมีผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
ครับ
46 จังหวัดรวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วย
อืม ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่ได้รายงานไปตั้งแต่ตอนต้นคือฝนตกลงมาตั้งแต่เช้ามืดเลยก็มีการแชร์ภาพกันในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเราลองไล่เรียงกันดูว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
ใช่ อืม
อย่างท่านหนึ่งที่ใช้ Social Media นะคะคุณมาลาวิน PM นี่ถ่ายจากตึกสูง
เออ
อันนี้เขาบอกแถวสยามช่วงเช้าวันนี้นะคะฝนตกลงมาอย่างหนักเลย
ครับ โอ้โฮหนักเลยอะ ครับ
ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะวันนี้
เออ
ส่วนจากพื้นที่คลองเตยค่ะเป็นภาพของคุณแอม MEA โพสต์บอกว่าคลองเตยฝนตกฉ่ำๆเลยนะคะหนักเลยแต่ถนนพระราม
อื้อฮือ
4ยังไม่ติดมาก
อา
จริงหรือเปล่า
ก็คงจะเป็นช่วงเช้าก่อนที่ยังไม่มีใครออกไปทำงานแล้วมั้งคุณจอยตอนนั้น
หรืออันนี้เช้าตรู่ ค่ะ ส่วนบริเวณที่น่าจะเดือดร้อนพอสมควรจะเป็นแถบหน้าโลตัสพระราม 2นะคะโพสต์ของคุณ
อื้อฮือ
Always Love You
ครับ
นี่น้ำท่วมค่ะบริเวณก่อสร้างทำให้ทรายจากตรงกลางใช่ไหมที่ก่อสร้างไหลมารวมกับน้ำแบบนี้การจราจรค่อนข้างติดขัดนะคะ
ครับ ขอบคุณภาพจากทุกท่านด้วยนะครับอืม
ใช่ค่ะอันนี้จาก Social Media นะคะขณะที่นี่ฝากฝั่งของนักการเมืองคุณอดิศรเพียงเกต
ครับ อ้าวพ่อใหญ่ว่ายังไง
จากเพื่อไทยโพสต์ภาพค่ะ บนทางด่วนนี่ฝนตกรถติดหนักหลายคนคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าวันนี้รถติดจริงๆ
ครับ อืม
ทุกคนที่ขึ้นทางด่วนวันนี้บอกว่ารถติดค่ะ
ครับ
เป็นหนึ่งในนั้นที่เจอเหมือนกันช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
<chuckles> ขึ้นไปติดบนทางด่วนเหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศเตือนฉบับที่ 7 พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบถึงวันนี้แล้วก็จะกระทบไปถึง 46 จังหวัดภาคเหนือ 15 จังหวัดนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 14 จังหวัดภาคกลาง 15 จังหวัดรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้ 2 จังหวัดก็คือที่เพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ดังนั้นวันนี้ก็แต่ละพื้นที่เฝ้าระวังกันให้ดีพกร่มนะคะแล้วก็ใครเดินทางก็ขับรถขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ
อืม ครับ คือหลายคนก็บอกว่าฝนตกแบบนี้มันก็มีข้อเสียถูกไหมคุณจอย
ก็ใช่
ฝนตกรถติดน้ำท่วม
ค่ะ
แต่ถ้ามองในมุมที่ดีก็จะมองถึงว่าเอ๊ะฝนตกลงมาแบบเนี้ยมันจะช่วยชะล้างฝุ่นละอองได้หรือเปล่า
โอ้จะช่วยได้เยอะไหมโดยเฉพาะภาคเหนือค่ะ
เออแต่ว่า ถึงแม้จะมีฝนตกหนักนะครับแต่สถานการณ์ฝุ่นที่เชียงใหม่ยังวิกฤตนะล่าสุดนะครับทางด้านของนายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์เนี่ยนะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านบอกว่าค่าฝุ่น PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานมาแล้วเกือบ2สัปดาห์ทำให้ผู้ป่วยจากฝุ่นควันแล้วเนี่ยมีมากกว่า 30,000 คนนะครับเพิ่มจากปีก่อนเป็นเท่าตัวปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 12,000 กว่าคน
อืม
ปีนี้ 30,000 แล้วคุณจอย
ค่ะ
ส่วนใหญ่พบว่ามีอาการของโรคภูมิแพ้กำเริบเยื่อบุจมูกอักเสบนะครับโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเยื่อบุตาอักเสบโรคหืดเลือดกำเดาไหลโรคถุงลมโป่งพองตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าขอให้ประชาชนเฝ้าดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวด้วยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
ทันทีหลังจากที่สูดฝุ่นเข้าไปถูกไหมคุณจอยแต่ระยะยาวอะ
ค่ะ อืม
ที่ฝุ่นเข้าไปถึงภายในโมเลกุลในร่างกายของเราอะไม่รู้เลยนะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยคนไทยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขณะที่ทางด้านของคุณตันภาสกรนที นักธุรกิจชื่อดังของเมืองไทยเมื่อวานนี้เห็นบอกมีการลงนามนะครับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเป็น MOU กับมูลนิธิป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทางผู้ว่าเชียงใหม่นะครับเป้าหมายคือเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ในพื้นที่ 69 หมู่บ้านของอำเภอแม่ริมและอำเภอหางดง คุณตันเนี่ยนะครับในนามของมูลนิธิตันปัน จะสนับสนุนงบประมาณเป็นเงินรางวัลให้หมู่บ้านละ 100,000 บาทสำหรับหมู่บ้านที่สามารถลดจุดความร้อนได้ถึง 80% เมื่อเทียบกับปีก่อนเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
อา
ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้
ค่ะ มีแรงจูงใจจะได้ช่วยเหลือกัน
ใช่
แต่แค่ชาวบ้านช่วยจะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เอาทีนี้ไปดูรายงานค่าฝุ่น PM 2.5 สะสม 24 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงที่ผ่านมา ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษค่ะ พบว่าอันดับ 1 วันนี้อยู่ที่ตำบลจองคำ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน 182.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาคือที่ตำบลเวียงใต้ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน 141.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ 126.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายค่ะ 122.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็อันดับ 5 ก็คือที่ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย 107.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พื้นที่เดิมๆเลยนะที่เรารายงานมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะเช้านี้วัดค่าฝุ่นสูงสุดอยู่ที่เขตดอนเมืองนะคะ 36.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 วันนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี คือยังไม่เกินค่ามาตรฐานนี่อันดับ 1 36.6 นะคะ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ยังเป็นโซนสีเหลืองนะ
อืม ครับ
ไม่เกินค่า 37.5 เมื่อวานนี้วันก่อนยังมีสีส้มบ้าง
อา ครับ
วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลือง สีเขียวเชื่อว่าฝนก็ส่วนหนึ่งลมพัดด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อ่ะก็หวังว่าฝนน่ะจะไปตกหนักๆในพื้นที่ที่อยู่ทางภาคเหนือตอนนี้ที่มีจุดฮอตสปอตเยอะๆมีฝุ่นเยอะๆจะได้ชะล้างฝุ่นไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ อยากให้เป็นอย่างนั้น